อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ
ค่ะกราบ อนุโมทนาพระอาจารย์บัวใสแล้วก็ขอกราบสวัสดี ทุกท่านนะคะ ขออนุญาตเกริ่นนำเข้าสู่รายการค่ะ วันนี้ เป็นวันอังคารที่ 20 นะคะ กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ การสนทนาธรรมของพวกเราก็มาอยู่ที่เรื่องของมรรคปัจจัยนะคะ มรรคปัจจัยนะคะคำว่ามรรคเนี่ยบางทีในคัมภีร์ท่านก็แปลว่าประตูนะคะประตูไปสู่อบายภูมินะคะ ก็คือการทำอกุศลกรรมล่วงกรรมบทต่างๆ ประตูไปสู่สุคติ ก็คือการทำบุญทุกชนิดเลยนะคะ ก็ไปสู่สุคติภพ คือการทำบุญนะคะองค์ธรรมก็คือเจตนาคือกรรม หรือว่าเป็น ปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขารก็คือเจตนาเจตสิกนะคะในปฏิจจสมุปบาท ส่วนประตูสู่พระนิพพานนะคะประตูสู่พระนิพพานซึ่งเป็นหัวใจหลักของพระพุทธศาสนาหรือเป็นศาสนาพรหมจรรย์ก็คือไตรสิกขา หรือมรรคมีองค์8นะคะ เรื่องของมรรคปัจจัยองค์ธรรมก็คือเจตสิก9ดวงค่ะ เรียกว่าองค์มรรค9องค์มรรค9เนี่ยหมายความว่าเป็นเรื่องของมรรคปัจจัยนะคะก็ใช้คำว่าองค์มรรค9ก็ได้แก่ปัญญาเจตสิก วิตกะเจตสิกอันนี้เป็นกุศลก็ได้อกุศลก็ได้นะคะ วิรติ3เจตสิกวิรติ3ตัวนี้ต้องเป็นเกิดกับกุศลจิตนะคะ วิริยะเจตสิกนะคะ วิริยะเจตสิกก็สามารถมีกุศลอกุศลก็ได้ค่ะ แล้วก็ มีในชาติวิบากได้ด้วยนะคะ คือ กิริยาก็ได้นะคะ วิริยะเนี่ยได้ทั้ง4ชาติ ตัวสตินะคะ สติก็ได้3ชาติค่ะ กุศล วิบาก แล้วก็กิริยา อกุศลจะไม่มีนะคะ เอกคตาก็ได้4ชาติเลย มิจฉาทิฏฐิได้ชาติเดียวคือชาติอกุศล ส่วนปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันต้องเป็นสเหตุกะจิต 71 ดวง เจตสิก 52 สเหตุกะจิตตัชรูป 17 สเหตุกะปฏิสนธิกรรมมัชรูป 20 เชิญอาจารย์มาเชิญต่อค่ะ เสียงหายค่ะ
ครับนมัสการพระคุณเจ้าสวัสดีทุกท่านครับ ก็ช่วงนี้มรรคปัจจัยก็ลำดับที่18นะครับใน ปัจจัย24ตัวสภาพธรรม3ประการ ของ มรรคปัจจัยที่ ได้ มีการศึกษาผ่านไปแล้วนะครับก็ทบทวนนะครับ ปัจจัยคือ องค์มรรค9ได้แก่ปัญญาวิตกวิรติ3วิริยะสติเอกคตาทิฏฐิ นี่คือตัวปัจจัยนะครับ เป็นมรรคมีองค์9ซึ่งก็ คือเจตสิกทั้งหมดนะครับเจตสิกทั้งหมด ก็ มีหลาย ตัวที่เป็นทั้งฝ่ายกุศลอกุศลนะครับอย่างวิตก วิริยะเอกคตาอันเนี้ย ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับคือเกิดทางกุศลและก็อกุศล ส่วน ปัญญาวิรติสติ อันนี้ก็เป็นฝ่ายกุศลอย่างเดียวส่วนทิฏฐิก็เป็นอกุศลอย่างเดียว อันนี้องค์ธรรมของมรรคปัจจัยนะครับที่ว่าองค์9ก็คือประมาณนี้นะครับ ปัจจุบันคือสเหตุกจิต71เจตสิกที่เกิดร่วมด้วย52ก็จะมีรูป2กลุ่มนะครับ2หมวดก็คือสเหตุกจิตตชรูป17สเหตุกปฏิสนธิกัมมชรูป20นี่คือกลุ่มของรูปที่เป็นปัจจุบันนะครับก็มีทั้งนามธรรมรูปธรรม ตัวปัจจัยนั้นเป็นนามธรรมอย่างเดียวนะครับ ปัจจนิก ก็ได้แก่เหตุกะ78เจตสิกที่เกิดร่วมด้วย12 จะมีรูป ที่เป็นอเหตุกะจิตตชรูป 17 อเหตุกะปฏิสนธิกรรมชรูป 20 อันนี้คือปัจจนิกนะครับพร้อมทั้งรูปอีก5หมวดที่เหลือ ก็คือที่ไม่ใช่จิตตชรูปกับ ปฏิสนธิกรรมชรูปนะครับรูปที่เหลือก็5หมวดนะครับ มีทั้ง อุตุ อาหาร แล้วก็กรรมที่ไม่ใช่ปฏิสนธินะครับ อันนี้ทบทวนนะครับทบทวนองค์ ธรรมหรือสภาพธรรม3ประการของปัจจัย ที่17นี้นะครับ18นะครับขออภัยคือลำดับที่18คือมรรคปัจจัย ก็ เป็น องค์เป็นปัจจัยที่สำคัญอีกองค์หนึ่งนะครับที่จะ ทำให้ เรียกว่า มีส่วนสำคัญ ที่จะ เป็น สิ่งที่จะทำให้ เพียงท่านใช้คำว่านำไปสู่ สุคติ ทุคติและก็นิพพาน ซึ่ง ตัวกรรมนะครับเจตนาอันนั้นนะโดยตรงแต่ ตัวองค์มรรคนี้เป็นเหตุทำให้ถึงนะครับที่ว่าสัมภาปกเหตุ ก็ เนื่องกันอยู่นะครับในเรื่องของ หนทางกับตัว ทำให้เกิด คือกรรม ตัวกรรมเนี่ยคือ เจตนาเจตสิก ตัวนี้เป็น จิตพิเศษ เป็น โดยตรงนะครับ ที่จะทำให้เกิด ในภพภูมิต่างๆ แต่ ในองค์มรรคนี้ก็เป็น อีก มรรคอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ว่าจะทำให้จะนำไปสู่ทั้ง สุคติทุคติและก็พระนิพพานนะครับ แล้วก็มาถึงสภาพธรรม3ประการนะครับคุณหมอครับ ในต่อไปถ้า ไม่มีอะไรก็จะไปขึ้นจำแนกโดยในต่างๆคุณหมอจะมีอะไรเพิ่มเติมก่อนไหมครับก่อนที่จะถึง จำแนกองค์มรรคโดยในต่างๆทั้ง9ในนะครับเชิญครับ
ยังไม่มีค่ะ เพราะว่าวันก่อนเราก็พูดไปค่อนข้างละเอียดแล้วนะคะว่า จริงๆแล้วเวลาท่านอธิบายว่าโดยนัยยะของพระสูตรหรือพระอภิธรรมหรือว่าของมรรคปัจจัย ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลย ไม่ได้มีองค์ธรรมอะไรเพิ่มเข้ามา แล้วก็ไม่ได้มีองค์ธรรมอะไรที่ตัดออกไปนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นความ เทศนาวิราชที่พระผู้มีพระภาคทรง มีพุทธประสงค์ในการที่จะให้เราระมัดระวังเรื่องของมิจฉามรรค8เนี่ย ซึ่งก็จะเนื้อหาจะอยู่ในพระสูตรนะคะ ในพระสูตรก็จะมีเรื่องราวที่ เป็นบัญญัติ ธรรมที่เป็นบัญญัติที่มีปรมัตถ์รองรับเนี่ยเยอะแยะมากมาย รวมทั้งหนทางผิด8อย่างด้วย เพื่อให้เขาเป็นตัวเลขเท่ากับสัมมามรรค8นะคะ ว่าหนทางผิดเนี่ยสัตว์โลกก็ไปมีแต่หนทางผิดอยู่แล้ว8อย่าง ก็รวมความหมด เลยล่ะค่ะ ที่ว่า ทำให้วัฏฏะยืดยาวต่างๆนะคะ ส่วนสัมมามรรคก็มี8 อันนี้ก็เน้นเป็น มรรคาริยสัจเลยนะคะ เวลาทรงแสดงสัมมามรรค8เนี่ยเป็นการประกาศ ศาสนาพรหมจรรย์คือสิกขา3สิกขา3กระจายออกมาเป็น8ก็ชื่อว่าสัมมามรรค8ก็ถือว่าเป็นความโดดเด่นของคำสอน ในพระพุทธศาสนานะคะ ที่ว่า ทรงประกาศมาเรียบร้อยแล้วอริยสัจ4แต่หน้าที่ของสาวกก็คือ1ฟังเพื่อให้เป็นอุปนิสัยนะคะ เป็นวาสนา แล้วก็2ลงมืออบรมไตรสิกขาเองด้วยค่ะ เพราะว่าคำสอนเนี่ยค่ะจะมีบอกว่า บุคคลคนนี้สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ แต่ไม่อบรมไตรสิกขา เขาก็ ไม่สามารถเป็นพระอริยบุคคลได้ ทั้งๆที่เป็นได้ ก็จะมีตัวอย่างหลายท่านในพระไตรปิฎกนะคะ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนบุคคลแล้วจะต้องอาศัยปัจจัยเยอะแยะมากมายที่เราจะต้องดูแลตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองให้อยู่ใน กรอบของคำสอนอยู่ตลอดเวลา นะคะ สิ่งที่จะดึงออกไปจากสัมมามรรค8เนี่ยอยู่รอบตัวเราหมดแล้ว แล้วก็ทุกวันนี้คือนับวันก็ยิ่งเยอะมากขึ้นทุกๆวินาทีที่ผ่านไปเลยนะคะ รอบตัวเราเนี่ยมีแต่สิ่งที่จะดึงเราให้ออกไปจาก มัชฌิมาปฏิปทาหรือว่าการอบรมไตรสิกขา เพราะฉะนั้น โดยส่วนตัวของตัวเองถือว่าถ้าเกิดใครฟังพระอาจารย์สมบัติแล้วก็ปฏิบัติธรรมได้ณวินาทีนี้นะคะ แสดงว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่มีศีลมาดีค่ะ แล้วก็มีความสำรวมระวังดีมากนะคะ สติสังวรดีมาก มักน้อยสันโดษปรารภความเพียรนะคะ อยู่ด้วยความตื่นตัวอยู่เสมอหรือชาคริยานุโยค เราก็ฟังธรรม จิตก็มีสมาธิด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีสมาธิในการฟังจับประเด็นไม่ได้ ปฏิบัติไม่ได้ อันนี้โดยส่วนตัวของตัวเองถือว่ามันเป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ เมื่อเทียบกับตอนปี 2542 ที่พระอาจารย์สมบัติบรรยายเนี่ย กิเลสของ เขาเรียกว่าอะไร กิเลสของเราก็แล้วกันนะ อย่าไปว่าคนอื่นเลย อารมณปัจจัยที่จะกระตุ้นให้กิเลสเราเกิดเนี่ย มันมีไม่เยอะเท่ากับทุกวันนี้ค่ะ ทุกวันนี้นี่คือเนี่ย โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย ก็อารมณปัจจัยเนี่ย มีทั้งพระไตรปิฎกก็อยู่ในมือถือค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะมาเป็นความนอนเนื่องของอนุสัยกิเลสทั้ง7เราเนี่ย โดยอารมณานุสัยเนี่ย อนุสัยเรานอนเนื่องในอารมณ์นะคะ อารมณ์ที่มาทางตากับทางหูใช่ไหมคะ เวลาดูโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันมีเต็มอยู่ในโลกโซเชียลมากเลยนะคะ ทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครอบรมไตรสิกขาไม่ได้ เรื่องปกติมากค่ะ ใครอบรมได้เก่งมากนะคะ ถือว่าสุดยอดนับถือค่ะนะคะ นี่ก็แบ่งปันเรื่องของมรรคโดยเป็นมรรคปัจจัยหรือเพิ่มเติมนิดนึงที่อาจารย์คุณหมอปูนสนทนามาเมื่อคืนที่เราคุยกัน แล้วก็อาจารย์หมอปูนโพสต์นะคะ ก็คือเวลาอธิบายธรรมะหมวดใดหมวดหนึ่งเนี่ย จะมีสำนวนว่าธรรมะหมวดเนี้ยที่อธิบายแบบเนี้ยอธิบายโดยนัยยะพระอภิธรรม หรือโดยนัยยะพระสูตรนะคะ ซึ่งอันเนี้ยตรงเนี้ยจะไม่เกี่ยวกับ คือไม่ได้แบ่งเป็น3เรื่องว่าเป็นเรื่องมรรคปัจจัยเรื่องนึง โดยนัยยะพระอภิธรรมเรื่องนึง โดยนัยยะพระสูตรเรื่องนึงไม่ได้แบ่ง3นะคะ คือคำอธิบายธรรมะเนี่ยแบ่งโดยนัยยะเนี่ยแบ่งเป็น2นัยยะ ถ้าโดยนัยยะพระอภิธรรมก็เอาองค์ธรรมมาจับเลย ถ้าโดยนัยยะพระสูตรจะมีคำอธิบายเพิ่มเติม หรือว่ามีการแบบ ชิ่งไปว่า หมายถึงอกุศลจิตนะคะ แต่ถ้าโดยนัยยะพระอภิธรรมต้องงัด จิตเจตสิกออกมาว่าคือจิตอะไรคือเจตสิกอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าพระอภิธรรมนะคะ แต่ถ้าโดยนัยยะพระสูตรเนี่ยก็จะมีบัญญัติ หรือว่ามีการ แสดงแบบ เราต้องตีความ ซึ่งจะต้องใช้หลักเนติปกรณ์นี่แหละเราจะต้องรู้ คำสอนจากคัมภีร์เนติปกรณ์ว่าการอ่านพระไตรปิฎกเนี่ยเราจะแปลความหมายอย่างไรดี ซึ่งก็จะสอนไว้หมดอยู่ในเนติปกรณ์นะคะ ส่วนเรื่องมรรคมีองค์9หรือมรรคปัจจัยเนี่ยอันนี้ เป็นนัยยะพระอภิธรรมตรงๆเลยค่ะ เพราะว่าคัมภีร์มหาปัฏฐานหรือว่าเรื่องของปัจจัยเนี่ยอยู่ในพระอภิธรรมปิฎกคัมภีร์ที่7นะคะดังนั้นถามว่าโดยนัยยะอะไรต้องตอบว่าโดยนัยยะพระอภิธรรมนั่นแหละนะคะ แต่พระอาจารย์สันติท่านก็ เอานัยยะพระสูตรมาแทรกในเรื่องของมรรคปัจจัยให้เราฟังด้วย ว่าเพราะเราเวลาเราเรียนพระไตรปิฎกมันจะเจอใช่ไหมคะจะเจอคำว่ามิจฉามรรค8สัมมามรรค8หมายถึงอะไรอย่างเงี้ย โดยที่แสดงเอาไว้ในพระสูตรเราก็จะได้เข้าใจว่า อ๋อคืออกุศลจิตนะคะ ส่วนโดยนัยยะพระอภิธรรมเนี่ยก็เลยกลายเป็นมรรคมี12นะคะมรรคมี12หมายถึงแยกสัมมามรรคกับมิจฉามรรคแบบที่มีตัวเจตสิก ที่แสดงเป็นตัวเจตสิกเลย ว่าเจตสิกที่เกิดกับอกุศลจิตนั่นแหละค่ะคือมิจฉาสมาธิ เจตสิกที่ วิริยะเจตสิกที่เกิดกับอกุศลเนี่ยแหละก็เป็นมิจฉาวายามะ นะคะ ความคิดที่เป็นไปกับอกุศลจิต ตัววิตกะเจตสิกนั้นก็ได้ชื่อว่าเป็นมิจฉาสังกัปปะ แล้วก็เขาก็เป็นมรรคปัจจัยด้วยเพราะว่าเป็นสมาชิกของมรรคมีองค์9นะคะที่เป็นองค์ธรรมของมรรคปัจจัย มิจฉาทิฏฐิก็เป็นมิจฉาอยู่แล้วนะคะก็คือเป็น มิจฉาทิฏฐิที่เกิดกับโลภะมูลจิต4ดวง แต่ถ้าในระดับคำอธิบายอีกขั้นหนึ่งเนี่ยบางครั้งท่านใช้คำว่าทิฏฐิ หมายถึงปัญญาก็ได้นะคะ คือทิฏฐิตรงนั้นแปลว่าความคิดความเห็น ในบางพระสูตรท่านจะใช้แต่คำแค่2พยางค์ว่าทิฏฐิ ซึ่งอ่านไปอ่านมาแล้วตีความแล้วตรงนั้นเป็นทิฏฐิฝ่ายดี ก็คือหมายถึงปัญญาคือความคิดความเห็นอย่างถูกต้อง หรือจะเติมคำว่าสัมมาไปข้างหน้าก็คือเป็นสัมมาทิฏฐิ เพียงแต่ ข้อความในส่วนตรงนั้นของพระไตรปิฎกท่านไม่ได้ใส่คำว่าสัมมามา ใช้แต่คำว่าทิฏฐิอย่างนี้ก็มีค่ะ ก็คือการตีความพระไตรปิฎกเราต้องอ่านบริบทรอบๆด้วยหรือจะต้องอ่านทั้งพระสูตรทั้งอรรถกถา ให้จบก่อนแล้วก็ค่อยๆมาดูว่าน่าจะ ตีความหมายว่าอย่างไร ค่ะ เชิญอาจารย์ต่อค่ะ
สาธุครับก็เพิ่มเติมเรื่องของตัวเลขอีกนิดนึงนะครับ ก็ความที่ ตัว พระอภิธรรมโดยตรงนะครับที่เป็น องค์ ที่มีองค์ธรรม รองรับโดยตรงเนี่ยก็ที่ทราบแล้วนะครับก็ข้าวอย่างที่ทราบ แต่ทีนี้ในเวลากล่าวถึง องค์ต่างๆที่คุณหมอได้พูดไปแล้วว่ามี แม้แต่พระอภิธรรมเองก็ ในการแสดงนะครับที่ทรงแสดง ก็จะมีทั้งสองฝ่ายในหลายองค์เนื่องจาก ตัว เจตสิกนั้นนะครับเกิดได้ทั้งสองฝ่าย หรือ ในโดย พฤตินัยนะครับอย่างที่ว่ามิจฉาวาจามิจฉากัมมันตะมิจฉาชีวะอะไรพวกนี้นะครับคือองค์ธรรมไม่มีเป็นลักษณะองค์ธรรมโดยตรงเป็นเจตสิกนะครับแต่ว่า มี ความประพฤติเช่นนั้นเกิดขึ้นซึ่งหมายถึงอกุศลที่กล่าวไปแล้วนะครับ ส่วนในพระสูตรนะครับใน16ตัวเลข16เนี่ย ก็ ถ้าฝ่ายที่เป็นสมามรรคนั้นก็ชัดเจนมีองค์ธรรมรองรับนะครับแต่ถ้าเป็น มิจฉามรรคอย่างที่ในหนังสือของพระอาจารย์ท่านใช้คำว่าเป็นโวหารเทศนาก็คือ การแสดง เพื่อให้ สอดคล้องกับในเรื่องของสัมมามรรคนะครับก็แสดง ฝ่ายตรงข้ามที่เป็นมิจฉามรรคเพื่อให้บริบูรณ์ก็ต้องแสดงทั้ง8แสดงทั้ง8คือสัมมามรรค8มิจฉามรรค8หรือ สัมมัตตะ10มิจฉตะ10พวกนี้นะครับก็ จะมีตัวเลขเหล่านี้อยู่โดยนิยของพระสูตรเพื่อให้ เป็นการประกาศ องค์มรรคที่จะบริบูรณ์ โดย ไม่ได้กล่าวถึงองค์ธรรมที่เป็นเจตสิกเนื่องจากใน พระสูตรทั้งหลายนะครับก็เป็นลักษณะของเทศนาโวหารครับเพราะนั้นก็เรื่องตัวเลขก็ให้เข้าใจตามนี้แต่องค์ธรรม ที่ลงตัวที่มีเจตสิกรองรับนั่นนะครับอันนั้นก็ต้องก้าวอย่างที่ทราบตั้งแต่ต้นๆแล้วนะครับ
อาจารย์คะหนูขออนุญาตเพิ่มเติมคำอธิบายนิดนึงค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ คือถ้าโดยนัยยะพระสูตรเนี่ยนะคะที่บอกว่าเป็นมิจฉามรรคที่ว่า หมายถึงอกุศลจิตตุบาทเนี่ยค่ะ เนี่ยก็คือองค์ธรรมนะคะ คือองค์ธรรมก็คืออกุศลจิตตุบาท เนี่ยคือองค์ธรรมแต่ว่าเพียงแต่องค์ธรรมเนี่ยจะมีทั้งจิตแล้วก็เจตสิกเยอะแยะมากมายเลย นะคะ ว่าสมมุติมิจฉาวาจา พูดคำหยาบออกไปด้วยจิตที่เป็นโทสะมูลจิต องค์ธรรมก็คือโทสะมูลจิตพร้อมกับเจตสิกที่เกิดร่วมด้วย นะคะ แต่ถ้าเป็นโดยนัยยะพระอภิธรรมเนี่ย ท่านจะหมายถึงว่ามิจฉาวาจาเนี่ย ไม่ได้มีเจตสิกที่เรียกว่าเป็นมิจฉาวาจานะ อย่างนี้นะคะก็เลยโดยนัยยะพระอภิธรรมท่านก็เลย ไม่ได้กระจายตัวที่ไม่มีเจตสิกมรรคก็เลยมี12ก็คือสัมมามรรค8กับมิจฉามรรค4เพื่อมุ่งหมายถึงว่ากำลังพูดถึงเจตสิก นะคะเจตสิก ที่ทำหน้าที่เป็นมรรค โดยนัยยะของพระอภิธรรม แต่ถ้าโดยนัยยะพระสูตรเนี่ย มิจฉามรรคจะมี8เพราะว่า ถ้าอกุศลจิตเกิดแล้วไปล่วงอกุศลกรรมบทเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นทางไปสู่ทุคติอยู่แล้ว ก็มีองค์ธรรมค่ะ เพราะการทำบุญการทำบาปมันเป็นเรื่องของจิตใจ นะคะมันเป็นเรื่องของจิตใจทั้งหมดเลยเป็นนามธรรม ก็ต้องมีองค์ธรรม จิตเนี่ยเป็นองค์ธรรมที่โดดเด่นมากในเรื่องของโลกียธรรมที่เราจะต้องทำความเข้าใจเขาอะนะคะ ทำบุญทำบาปอะไรก็เป็นจิตเป็นเจตสิกทั้งนั้น มีองค์ธรรมแน่นอนนะคะเพียงแต่ว่าองค์ธรรมเนี่ยมีหลายสภาวะธรรมท่านก็เลย โดยนัยยะพระอภิธรรมท่านก็เลยยังไม่เอามาพูดแค่นั้นเองนะคะนี่ก็เป็นคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ หมดเวลาพอดีค่ะอาจารย์ หนูปรึกษาอาจารย์เรื่องไปอินเดียต่อนิดนึงนะคะที่เวลามีน้อยๆอยู่
นี่ครับ
ค่ะ อาจารย์จะให้หนู ประกาศใน LINE Open Chat ไหมคะแบบทำนองถามว่า มีใครเคย มีประสบการณ์ จัดไปต่างประเทศเองไหม เผื่อให้เขาเป็นคนมาช่วยจัดอะไรอย่างเงี้ยดีไหมคะอาจารย์เพราะเราก็ยังไม่ได้ปรึก
ก็ดี
คนในกลุ่มเลยอ่ะ เผื่อมีคนเก่ง
ใช่ ครับดีครับดีเห็นด้วยครับ
โอเคค่ะอันนี้อีกคำถามหนึ่งค่ะจะถามอาจารย์ว่าที่อาจารย์ไปกับมสพค่ะแล้วก็จัดกันเองเนี่ย มันถูกกว่าไปซื้อทัวร์กี่บาทเหรอคะถูกกว่ามากไหมคะ
อ๋อเยอะอยู่ครับเพราะว่าตรงนั้นคือ ลักษณะของบริษัทเวลาเขาทำเขาจะต้องมีเผื่อเหลือเผื่อขาดแล้วก็มีค่าใช้จ่ายของ บริษัทใช่ไหมครับพนักงานอะไรต่างๆเนี่ย แต่ถ้าเรา ทำเองเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปรับผิดชอบตรงนั้น เราก็ เหมือนช่วยๆกันนะครับ ใน ส่วนหนึ่งเราก็ช่วยกันเองถ้ามีคนทำแทนเนี่ยเราก็ติดต่อกับ บริษัท ในการจองตั๋วโดยตรง แต่ถ้าไปที่นู่นเนี่ยมันจะต้องซื้อแพ็กเกจของบริษัทที่เขาจัดการที่เป็นท้องถิ่นนะครับอันนี้ต้องใช้แน่นอนแต่ของเมืองไทยไม่ต้องก็ได้
โอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยวหนูจะลองดูแล้วก็ฝากอาจารย์ปรึกษาอาจารย์สุพินด้วยนะคะ ค่ะ
นะครับ
สาธุค่ะงั้นวันนี้ก็มีท่านใดอยากจะ พูดหรือประชุมเรื่องไปอินเดียอะไรไหมคะ มีท่านใดอยากจะกล่าวอะไรไหมคะ ถ้าไม่มีก็ปิดการสนทนาสำหรับวันนี้ค่ะกราบอนุโมทนาทุกท่านค่ะนิมนต์พระอาจารย์เจ้าค่ะ
สาธุอนุโมทนาสาธุ ต่อไปก็จะได้แผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัสสะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้รอดพ้นจากทุกโทษเวรภัยทั้งสิ้นนั้นเถิด ต่อไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลที่ทำแล้วในวันนี้ แผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูบาอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนที่รักและชังแต่ครั้งไหน มีส่วนได้ในกุศลบุญของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวันขอให้ท่านได้บุญกุศลผลนี้เถิด ต่อไปเคารพพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุ
สาธุค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอขอบคุณในการเผชิญค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สาธุครับ